แต่ฝ่ายพระสงฆ์เดี๋ยวหลวงพ่อจะจัดวันนี้แหละจะให้องค์ไหนไปยังไงคงจะแบ่งเป็นสองกลุ่มที่ไปวัดหลวงปู่จามก็คงจะเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มของคุณแม่ชีแก้วกับองค์ะอิดอีกกลุ่มหนึ่งเว้นเสียจะพูดพระที่สูงอายุก็เฝ้าวัดเฝ้าวาน่ะคงจะไปไม่ได้ไปลําบากไปกับโตโตเตเตลําบากให้ภาวนาให้ดูใจของตนเองนั่นแหละไปหาดูอย่างอื่นดูมาพอแรงแล้วล่ะ ผู้สูงอายุกูบาผู้เท่าพระผู้เท่าให้ภาวนาให้ต่อเนื่องยังไงจึงจะพ้นทุกเร็วเอาอย่างนั้นผ่าน้อยผ่านหนุ่มพอจะจัดลบประสบประการเพื่อการศึกษาเพื่อหาประสบประการก็ควรจะเรียนรู้นะสำหรับพระผู้เท่าเนี่ยจะไปดูที่ไหนดูที่ใจงุังเองดูที่ใจ้องตอนเองนั่นแหละประเสริฐกว่าถึงจะทําบุญขนาดไหนข้างนอกกระููทํา สมาธิชำระใจตนเองไม่ได้ชำระใจของตอนเองนะ่ะเลิศประเสริฐกว่านั่นแหละตรงนั้นแหละที่จะพ้นทุกข์ในวัฏจัรสงสารที่จะไปดูอย่างนั้นมันไม่พ้นหรอกมีแต่เพิ่มสัญญาอารมณ์เข้ามานะนะั่นแหะถ้าไม่รู้จักปรับนะถ้ารู้จักปรับปรุงตนเองกันนะนะั่นแหะก็เป็นประสบะการณ์แล้วว่าเป็นบุญเป็นกุศลเสริมแต่ทึงยังไงก็สู้ภาวนาไม่ได้ภาวนาลนะ่ะเลิศประเสริฐกว่า วันนั้นผู้อยู่วัดก็ตั้งใจภาวนาหมู่ไม่มีหมู่น้อยเท่าไหร่ยิ่งสงบฮนะยิ่งสงบสงัดพอสาคัญหมู่น้อยเท่าไหร่ยิ่งไปทะเลาะก,กันนะนะแยะ่เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนะอย่าให้มีอะไรให้ตั้งใจภาวนาของใครของเราต่างคนต่างดูใจแล้วไม่มีเรื่องนะแต่ตาต่างคนต่างส่งใจออกไปข้างนอกนะั่นะนะแปลว่าแกงเท้าหาเสียนเหมือนั้นเถอะ แกงเท้าหาหนามหาหลักหาตอมก็ต้องเจอถ้าว่าไม่แกงเท้าไปหามันก็ไม่เกิดนะไม่ไม่มีมันดูแต่ใจตนเองนะพวกเราทุกทท่านนะพระทุกองค์พวกเราทั้งในครัวทุกคนนะผู้เกี่ยวข้องกับหลวงพอ่อทุกคนนะั้นต้องมีน้ำใจต้องมีเมตตาต้องคิดในแง่เหตุผลมองคนในแง่เหตุผล อย่ามองคนในแง่ร้ายแต่ถ้าว่าเขาไม่มีเหตุผลดูแล้วมันร้ายจริงยังค่อยว่ากันเป็นทีมเลอจัดการเลยอัปเปหิเลยแปลว่าคนไม่ดีเหมือนกับขาของเรามะเร็งกินขาของเรากินเท้าของเราพวกแพทย์ผวกหมอต้องไปชุมกันก่อนว่าเอาอยัางไงตัดทิ้งมันก็ต้องเลยตัดทิ้งต้องรวมกันก่อนปรึกษากันก่อน ตัดทิ้งต้องตัดทิ้งนี่ก็เหมือนกันคนไม่ดีหมู่ไม่ดีคนในประเทศไม่ดีต้องจับเ,เข้าคุกถ้ามันเกินไปก็เขาก็โทษประหารอย่างที่นั่นน่ะอันนี้เหมือนกันกลุ่มใดชุมชนใดก็ลักษณะอย่างนั้นอันนี้ก็เหมือนกันอยู่ในวัดบาสศาสนาถ้าคนดีไม่มีปัญหาอยู่ด้วยกันแต่คนไม่ดีพระไม่ดี ก่อเรื่องก่อเร่านีแต่ใช้อารมณ์มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เหมือนกันกลุ่มทั้งหลายก็ต้องจัดการอเปหิคือไล่ออกจากวัดไม่ควรจะให้อยู่แต่ถ้าว่าเป็นคนดีเป็นผู้ใฝ่ในการศึกษาทงอกตั้งใจภาวนาทุกคนกับวขวอยคว้าหาทางพ้นทุกข์ของใครของเราบวชเข้ามาเพื่ออะไรไม่ได้บวชมาเพื่อแสวงหาภายนอกนะ ใครยบวชเข้ามาแล้วอยากจะได้สมบัติพัฒสถานภายนอกอยากจะได้เงินอยู่ทําไมทีนี้ไม่ใช่สถานที่หาเงินเป็นสถานที่ภาวนาหาทางพ้นทุก์ขได้มาก็เพื่อปัจจัยสี่เพื่อเป็นหนทางให้ใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็จบแต่ถ้าว่าเราอยากจะรวยนู่นไปทํามาค้าขายไปกีดยางกับเขาได้เงิน อันนี้เรามาหาธรรมเราขาดเหลืออะไรมีความจําเป็นอะไรไมีก็มีกองกลางอยู่แล้วเสนอขึ้นมาเวทเสียดไม่เรื่องไม่เป็นเรื่องมีอะไรก็อยากจะได้หมดแสดงว่าใจของเราถ้าเยอทะายานขาดหลักเหตุผลเกินความจําเป็นอมันควรจะหักล้างใจของตนเองมันเกินความจําเป็น อันนี้จําเป็นไหมที่เราเป็นพระอย่างนี้จําเป็นไหมอย่างนี้จําเป็นมากไหมถ้าจําเป็นมากเออถ้าจำเป็นไม่มากเป็นเรื่องของกิเลสมันถ้เยอะทะยานเฉยๆห้ามนี่แหละการเป็นอยู่ของพระพระต้องเป็นอยู่ด้วยความอดทนขันติคือความอดทนอยากได้แต่เรื่องไม่เป็นธรรมไม่เอาอยากกินไม่เป็นธรรมไม่กิน อยากนอนอยากพูดอยากคุยถ้าไม่เป็นธรรมไม่ทำทั้งนั้นนี่แหละนะานอนเป็นจึงจะเป็นพระได้ต้องใช้ขั้นติคือความอดท,ทนจึงจะเป็นพระที่สมบูรณ์ได้ถ้าไปปล่อยตามอำเภอใจปล่อยตามอัทถาใจอยากจะโกรธอยากจะโมโหโธโสอยากจะทำอะไรทำตามอำเภอใจอันนั้นเป็นพระที่สมบูรณ์ไม่ได้บวชเข้ามากับไปตามกิเลส กิเลสพาไปมันไม่ใช่ทางของพระอริยไปไม่ใช่ทางของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ้าทำอย่างนั้นเพราะนั้นให้พวกเราดูตัวเองนะการอยู่ด้วยการการปฏิบัติธรรมถ้าทำอย่างนั้นได้อยู่ที่ไหนก็ดีทั้งหมดอ,อ,อยู่ลำพังก็ดีอยู่กับหมู่กับเพื่อนก็ดีอยู่กับครูบาอาจารย์ก็ดีถ้าปฏิบัติตนได้อย่างนั้นเมื่อวาน วางศิลาเลิกวัดหลวงปู่เพียรวันที่21กุมภา53หลวงตาเป็นผู้มาเจิมแผ่นศิลาเห็นหลวงตาเมื่อวานแล้วก็โอ้อายุหลวงตา96-97ปีแก่เต็มทนแล้วก็ป่วยนิ้วเท้าของท่านก็ดูๆแล้วหลังตีนก็บวมน้ำวานหลวงพ่อก็เข้าไปดูใกล้ๆนิ้วเท้า เขาว่าดีหายแต่ลวงพ่อไม่คิดว่าอย่างนั้นนะลวงพ่อว่าไม่มีที่ทางเลยที่ว่าจะหายแต่ลักษณะอย่างี้อหลังเท้าวบวมแดงอีกต่างหากดูเหมือนจะเจ็บอีกต่างหากนะเห็นแล้วไม่รู้จะทํำยังไงเราก็ไม่ใช่หมอมีแต่มองแต่เห็นเราจะทํำยังไงผู้ที่เขารักษาเขารักษาอยู่เราจะไปเก่งกว่าหมอก็ไม่ได้ทีนี้เก่งเข้าไปก็ไม่รู้จะทํำยังไงอีกเห็นลงตาแล้วก็ ไม่รู้จะว่าย,ยัางไงหลวงตาเป็นเสาหลักเป็นพร่มโพร่มไทรของภาคกรรมฐานท่านไปที่ไหนอบ่นที่นั่นถึงจะเข้าใกล้ร้อไม่เข้าใกล้ก็อบ่นเพราะว่าท่านขยายเป็นร่มโพร่มไทรสำหรับพระลูกพระหลานทุกองห้ท่านมาป่วย ตามอายุสังขารสังขารสังขาราอนิจจาสังขารเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ว่าได้สําเร็จได้ตัดรูเรเ้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่มีในตําราไหนมีแต่คนทุกวัน,นอุปโลกกันขึ้นเ,เข้าลีดนั้นเ,เข้าไปภาวนาตรงนั้นแก้โรคภัยไข้เจ็บได้ มันพูดได้มันโคชนะเฉยๆแต่พนน้นทนะีูุ่ก็น้วน่ะไปนอนตาเลื่อมแมพแมพอยู่ในโรงพยาบาลทุกคนไม่เห็นคนไหนที่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายให้ดเด็นข้าพเจ้าเนี่ยอายุพันปีท่านเอ่ยพวกข้าพเจ้าปฏิบัติอย่างนู้นอย่างนี้ทําตนอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่เคยเห็นนะเออหรือว่าต่อไปแล้วเขาอาจจะเก็บอยู่ในในทางไหนก็ไม่รู้เออแต่เห็นเห็นแต่จอดทุกไลน์เพราะนั้น ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านมา้เกิดมาเท่าไหร่มันอยู่ใต้กฎอนิจจังของไม่เที่ยงทั้งนั้นอมันจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทั้งสองพันกว่าปีเพราะนั้นพวกเราจะเหนือจากพระพุทธเจ้าได้อย่างไรมันเหนือไม่ได้หรอกท่านพูดมาไว้อย่างนั้นแล้วก็เป็นลําดับลาดับมาก็ไม่มีใครที่จะเหนือกว่านั้นอกีกเราเนี่ยจะเป็นผู้วิเศษเหนือได้อย่างไร ขนาดพระพุทธเจ้าสยามภูรู้แจงโลกเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ขนาดนั้นก็ยังไม่เหนือ,อเพราะาสังขารร่างกายเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงไปตามอายุหมดอายุของมันตอนนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาเห็นแล้วก็เออจะเยียวยารักษาท่านได้อย่างไรที่จะให้ท่านอายุยืนที่สุดเท่าที่จะยืนได้เราจะหาหมอที่ไหนจะหายาที่ไหน พวกลูกศิษย์ลูกหาพวกเราท่านทางหลายเนี่ยก็ช่วยช่วยกันคิดคิดอ่านว่าเอาอยัางไงดูดูแล้วก็ท่านก็ไม่ได้สนใจเท่าที่เหมือนกับมนุษย์มนาของพวกเราเนะี่ยพวกเรานะโอ้ถ้าขนาดนั้นเราคงจะอดโวยในการเก็บด้วยเวทนาแต่ในะท่านก็เฉยเฉยท่านก็มองมองดนะูเห็นแล้วก็ไม่รู้จะว่ายัางไง หลวงพ่อเห็นเมื่อวานนะหลวงพ่อเขานั่งเขาไปนั่งใกล้ท่านเมื่อวานไปดูดูเห็นแล้วว่าโอ้การเจ็บไข้ได้ป่วยหลวงปู่หลวงตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พราะนัะ้นพวกเราท่านทั้งหลายนะรีบเรลี่ยนประกอบคุณงามความดีขณนะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังอยู่นะพยายามนะพวกเราช่วยๆกันภาวนาจะทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์ในวัฏฏสงสาร ให้เร็วที่สุดถนัดดีพยายามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นแต่ร่มโพร่มสายของพวกเราจะทำยังไงได้ท่านก็อยู่ในกฎอนิจจังคิดว่าหลวงปู่แกแล้วมากแล้วพวกเราจะอยู่ไปอีกนานอย่าไปาคิดอย่างนั้นพวกเราก็พร้อมที่จะใจขาดตายได้ทุกเวลาอีกเหมือนกันไม่มีใครรับประกันชีวิตของเราได้มีแต่เขาประกันเอาเงินนะั่นแหละประกันชีวิต ประกันไม่ให้ตายไม่ไม่เห็นมีใครพูดผมประกันไม่ให้คุณตายนะไม่มีหรอกนี่แต่ว่าเมื่อคุณตายไปแล้วคุณจะได้เงินนะั่นแหละเอารับพรอนุโมทนาให้พร